จ้าสวัสดีครับ
แต่งตัวน่ารักจังเลย
จ้าสวัสดีจ้ามาเมื่อคืนเหรอ
แต่งตัวน่ารักจังเลยค่ะ
ถ้าจะไปด้วยต้องมานี่นะ
อ่ะมาหาลุงเร็ว
ไปหาลุงช่างไป
ไป
บอกลุงช่างดิว่าไปหาไปจ่อยด้วยได้ไหมไปดิ
ไปไป จะไปด้วยต้องมาให้หอมแก้มก่อนไหม
ไปหาลุงก่อน
สวัสดีครับผมสุขภาพที่รับชมเสือ
ฮะ
ฮะ
พาไป
แม่ไม่ให้ไป
อ๋อแม่ไม่ให้ไป
แม่แม่จะไปดิเราจะอยู่กับใคร
วันนี้เราจะเดินทางไปสีทอง
แม่ไปไปที่บ้านอ่ะ
หนูไม่ให้ไป
อ๋อแม่ยังไม่ให้ไปบอก
ไปเที่ยวไปเร็วไปพาพาไปหาเบ๊จอยเลย
อ๋อ
ไปเร็วเร็ว
ไปเร็วไปหาลุงก่อน
พาไปหาเบ๊จอ
เออไปเร็วเร็ว
เออ
ย
เร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละ ใครจะไปต้องไปหาลุง
เร็วเร็วไปหาลุงก่อน
จ้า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 
อืมนั่นแหละ ไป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 
ไปขออนุญาตลุงก่อนดิ
ไปหาพี่พลอยหาเบ๊จอยทำไม
ไปขออนุญาตลุงก่อนเร็ว
เอาวางไม้ก่อนนู้น
เออเออเออ
ถือมาทำถือมาทำใหม่
ไหนบอกลุงยังไงลูก
ไป
ถือมาทำไม
ป้า
ไปหนูไปด้วยได้ไหมคะ
ไปป้าไป
เอาที่หมา
โอ้ไว้ตีมา
หมาไหนหมา
เออ
หมามินน้อย
ไหนมิน
โอ้ยมันไม่ได้กัดเรานะหมานะไม่ใช่นั่นนะ
มินคะ มินขอขออนุญาตไปด้วยได้ค่ะ
โอ้ยจิ้มตาแล้ว คนขับรถตาบอดแล้วไปไม่ได้แล้ว
ก่อนจะตีหมาจะโดนตาคน
ลุง ลุง เงินทำบ่
หืม
เงินทำบ่
ไปบ่
เงินทำก็ได้เงินเล็กน้อยสองคนน่ะเด้ใส่แล้วลุง
เขาอยู่นี่ก็ได้เหรอเป็นยังไง
เห็นว่าเงินทำน่ะได้เงินได้สีเทน
อืม
เมื่อก็สีเทนฮะขันห้า เอาทิ้งซะลูกไม้น่ะ
ผู้ไต่ผู้ไต่ผู้ไต่
ถ้าเมื่อเขาก็สีเทนเห็นจำนี้
ผู้ไต่ผู้ไต่
ทิ้งทิ้งทิ้งไม้นะลูก
ผู้ไต่ผู้ไต่ ผู้ไต่เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ไต่
เดี๋ยวหลังมัน
มันไต่จากตัวไหนปูเดี๋ยวปูปูผู้ไต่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 
เอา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 
กางเกง
เอ้า
เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว
ชุด สวยๆมีแค่นี้บ่ชุดสวยนะ
เอาไปนั่งไปไปนั่งไปไปนั่งไป
ฮะ ชุดสวยมีแค่นี้บ่
ไม้สกปรกรู้สึกจะเคยมีมีมีแมวเยี่ยวใส่นะ
ใช่ อืม
เออเหม็นด้วยลูก
วาย
ไอ้มีบุญนะมันเยี่ยวใส่
ซักแล้ว
เอาไปทิ้ง.